สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้อยู่กับเอกในรายการเปิดสมองส่องโลกกว้างนะครับ วันนี้เอกจะมาสาธิตการจุดไฟในป่า ในขณะที่เรานำไฟแช็กเข้ามาแล้วไม่สามารถใช้การได้ ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดๆก็ตามนะครับ เพราะการจุดไฟในป่านั้นเป็นสิ่งสำคัญอันดับต้นๆในการดำรงชีพหรือการใช้ชีวิตในป่านะครับคุณผู้ชม ทั้งนี้เพราะการจุดไฟในป่ายังสามารถช่วยป้องกันอันตรายจากสัตว์ที่มีขนาดใหญ่และสัตว์ที่มีขนาดเล็กๆอีกด้วย อย่างเช่น พวกแมลงหรือยุง เมื่อพร้อมแล้ว เราไปรับชมการสาธิตการจุดไฟกันเลยดีกว่าครับคุณผู้ชมไปครับสำหรับการเลือกจุดไฟในป่าในครั้งนี้นะครับ ผมก็จะเลือกใช้วัสดุเป็นไม้ไผ่ นะครับ ไม้ไผ่แห้งในการมาจุดไฟนะครับนี่ อันดับแรกนะครับ เราก็ต้องเตรียมอุปกรณ์กันก่อนเลยนะครับ ตัวนี้ผมก็จะใช้เป็นในวันนี้นะครับ ผมจะใช้เป็นวิธีการสีไฟนะครับ สีไฟด้วยไม้ไผ่ เราก็จะต้องประดิษฐ์อุปกรณ์กันก่อนนะครับ คุณผู้ชม นี่ครับ ตัวนี้ผม ไปหามาก็จะเป็นไม้ไผ่นะครับ ที่มีขนาดพอเหมาะนะครับสำหรับการสีนะครับนี่ เราจะใช้สีไปอย่างนี้นะครับ ตัวนี้เราจะได้เป็นคันสีแล้วนะครับเราก็ต้องมาเตรียมอุปกรณ์กันก่อนนะครับนี่ เมื่อเตรียมอุปกรณ์นะครับ ก็จะหาไม้ไผ่ ที่จะเป็นตัวสีนะครับแต่กล้องดูได้เลยนะ เราจะใช้ตัวนี้สีแล้วก็จะตัด
สำหรับการเตรียมวัสดุในการสีไฟในครั้งนี้ ทีมงานเปิดสมองส่องโลกกว้าง ได้เลือกใช้ไม้ไผ่แห้งนำมาตัดให้ได้ขนาดที่พอเหมาะ ไม่สั้นหรือไม่ยาวจนเกินไป และไม่ใหญ่หรือไม่เล็กจนเกินไป และเมื่อตัดไม้ไผ่ได้ขนาดที่พอเหมาะกับผู้ที่จะทำการสีไฟแล้ว
เริ่มแตก
ให้นำไม้ไผ่ที่ได้มาวัดกับคันไม้ไผ่ที่จะทำการสีไฟ
นี่นะครับ จะสี
เพื่อหาตำแหน่งจุดกึ่งกลางในการเจาะรูและร่องที่จะสีไฟ
ใช้ไม้ตัวนี้สี ไม่ได้แตก นี่นะครับ เราก็จะได้คันสีนะครับ น่าจะใช้ได้ เราก็จะนี่ครับ เจาะรูเข้ามาเลย แต่คันอันนี้มันแตก เดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนใหม่ดีกว่า ไม้มันแตกไปซะแล้ว ไม่เป็นไรอันนี้ก็ได้ครับคุณผู้ชมมา ไม้มันแตกไปแล้วเนี่ยใช้นี่ก็ได้เดี๋ยวสีอย่างนี้เลย เดี๋ยว นะครับ นี่เราใช้ตัวนี้ก็ได้ครับน่าจะพอได้ เดี๋ยวเราจะสีอย่างนี้ นะครับตากล้อง จะสีอย่างนี้นะ เพื่อให้เกิดไฟนะครับก่อนอื่นเลยเราก็ต้องเจาะก่อนเจาะรู
ในการเจาะรูกลางคันไม้ไผ่นั้นก็เพื่อให้เมื่อทำการสีไฟแล้วเกิดเชื้อไฟขึ้น รูนี้จะทำหน้าที่นำเศษเชื้อไฟไปติดกับขุยไม้ไผ่ ส่วนการทำร่องกลางคันไม้ไผ่นั้นก็เพื่อเป็นร่องในการนำการสีไฟร่องนี้จะทำหน้าที่นำส่งเศษเชื้อไฟเข้าไปยังรูไม้ไผ่ที่เราได้ทำการเจาะไว้เมื่อข้างต้นนั่นเอง
นี่เราได้อย่างนี้แล้ว เราจะได้รูนะครับ พลิกไปเนี่ยจะสีนี้ เมื่อเราได้อุปกรณ์ชิ้นนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะมาขูดขุยไม้ไผ่กันนะครับคุณผู้ชมมาเดี๋ยวเรามาขูดขุยไม้ไผ่กันเลยดีกว่า นะครับขูดขุยสำหรับเป็นเชื้อฟืนเชื้อไฟนะครับ
การเลือกไม้ไผ่ที่จะนำมาขูดขุยเชื้อไฟเพื่อให้ได้เชื้อไฟที่สามารถติดไฟได้ง่ายนั้นเราจะเลือกใช้ไม้ไผ่ที่มีความแห้งแล้วจริงๆเท่านั้นเพราะถ้าหากใช้ไม้ไผ่ที่มีความชื้นอยู่มาทำการขูดขุยเชื้อไฟแล้วนั้น จะมีโอกาสน้อยมากๆที่ไฟจะติดหรืออาจไม่มีโอกาสที่ไฟจะติดเลย การเลือกไม้ไผ่ที่จะนำมาขูดขุยเชื้อไฟนั้นจริงๆแล้วเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆที่ไม่ควรมองข้ามเลย โดยการขูดขุยไม้ไผ่นั้นเราจะใช้ของมีคมตั้งคมขึ้นให้ขนานกับไม้ไผ่ ออกแรงเบาๆในการขูดเพื่อให้ได้ขุยไม้ไผ่ที่บาง จึงจะสามารถจุดไฟให้ติดได้โดยง่าย
นี่ครับคุณผู้ชมเมื่อเราได้ขุยไม้ไผ่เป็นที่เรียบร้อยแล้วเราก็จะมีไม้หนึ่งชิ้นนะครับมาประกบกันแบบนี้นี่ เราจะใช้ถูกกันแบบนี้นะครับแล้วก่อนอื่นนะครับก่อนที่เราจะสีไฟเนี่ย เราก็จะต้องเตรียมเชื้อฟืนกันก่อนนะครับ ไม่งั้นไฟของเราจะไม่ติด เชื้อฟืนของเราก็จะเริ่มจากขนาดเล็กๆนะครับขนาดเล็กๆไปก่อนเลย นะขนาดเล็ก ขนาดเล็ก อาจจะเริ่มจากขนาดเล็กๆนะครับแล้วก็ผ่า
การเตรียมเชื้อฟืนนั้นให้เลือกใช้ไม้แห้งสนิท ที่ไม่มีความชื้นอยู่เลย โดยให้เตรียมเชื้อฟืนที่มีขนาดเล็กที่สุดเท่าที่จะเตรียมหรือจัดหาได้ เพื่อให้เชื้อฟืนที่มีขนาดเล็กนี้ ติดไฟจากขุยไม้ไผ่ ที่ทำการสีไฟจนติดไฟแล้วได้โดยง่าย เชื้อไฟที่มีขนาดเล็กนี้จึงเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ไม่ควรมองข้ามเพราะเชื้อไฟจากขุยไม้ไผ่นั้นจะติดไฟและดับลงอย่างรวดเร็วถ้าหากพลาดขั้นตอนในการเตรียมฟืนขนาดเล็กนี้ไป รับรองได้เลยว่าการจุดไฟในครั้งนี้จะไม่ประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน
ครับเมื่อเราได้เชื้อฟืนขนาดเล็กแล้วนะครับเราก็จะต้องเตรียมเชื้อฟืนที่มีขนาดใหญ่ขึ้นมาอีกสักนิดนึงนะครับ
เมื่อได้เชื้อฟืนขนาดเล็กแล้วให้เตรียมเชื้อฟืนที่มีขนาดใหญ่ขึ้นมาอีกสักนิดหนึ่งเพื่อเตรียมให้ไฟจากเชื้อฟืนขนาดเล็กลุกมาติดเชื้อฟืนที่มีขนาดใหญ่นี้ต่อไปนั่นเอง
เพียงเท่านี้ครับคุณผู้ชม เพียงเท่านี้ครับผม จะมี นี่ครับ กองสองกองนะครับขนาดเล็กขนาดใหญ่นะครับผม นี่เราก็จะมาเริ่มสีไฟกันนะครับ สำหรับตัวเชื้อไฟนี่นะครับเราจำเป็นจะต้องยีออกนะครับเพื่อให้อากาศเข้าด้วยนะครับมายีออกให้อากาศเข้าด้วยนะครับ เมื่อยีออกเสร็จแล้วเราก็วางไปเลยนะครับ วางไปเลย แล้วเราก็เอาไม้อีกตัวหนึ่งประกบไปเลยนะครับ จากนั้นเราก็จะมาเริ่มสีไฟกันนะครับมา สำหรับการสีไฟนั้นนะครับก็ ถ้าเราตั้งให้มันตรงๆนะครับ นี่นะครับ นี่เราจะเริ่มนะครับ เตรียมอุปกรณ์นิดนึง นี่นะครับ ก็ สำหรับการสีไฟนะครับคุณผู้ชมผมแนะนำให้สีให้ติดภายในครั้งหรือ2ครั้งเท่านั้นนะครับเพราะว่าครั้งที่3เนี่ยเราจะร่างกายเราจะล้าหมดแรงมีโอกาสน้อยมากๆครับที่เราจะสีไฟติดในครั้งที่3นะครับ เพราะวันนี้ผมก็จะพยายามทำให้ติดนะครับทำให้ติดในครั้งเดียวเลยนะครับมาครับไปสีไฟไปพร้อมกันเลยมา1 2 3ไป อันดับแรกค่อยๆก่อนครับ ค่อยๆไปก่อน ค่อยๆไปก่อนครับ ค่อยไปก่อน พอแล้วพอแล้วมันขึ้นแล้วมันขึ้นแล้วกล้องเห็นไหมกล้องเห็นไหม หมดแรง เห็นไหมครับ ถ้าครั้งแรกมันไม่ติด มันก็จะไม่ติดนะครับ มีเศษเชื้อฟืนเข้ามา แต่เข้ามาไม่ถึงนะครับ เดี๋ยว เราจะเจาะรูให้ใหญ่ขึ้น นะครับ เราจะเจาะรูให้ใหญ่ขึ้นเลย เพื่อให้ เศษเชื้อ ไฟเข้ามานะครับ นี่ครับ เศษเชื้อไฟเข้ามาแล้วแต่มันยังไม่พอนะครับ เหนื่อย ครั้งที่สองนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยว ขอพักก่อนนะครับ โอ้ยเหนื่อย ผมแนะนำนะครับ ว่าถ้าครั้งแรกถ้าสีให้มันติดได้ในครั้งแรกครั้งเดียวจะดีมากๆ เดี๋ยวขอพักเหนื่อยสักครู่ครับ ซ้อมก่อน ครั้งนี้น่าจะติด เพราะเมื่อกี้เศษเสือ เดี๋ยวเหนื่อยมากๆคุณผู้ชม มาครับคุณผู้ชม ผมก็จะสีไฟในเป็นรอบที่2นะครับ ครั้งนี้ต้องติดนะครับคุณผู้ชม เพราะว่าอย่างที่ผมบอกคุณผู้ชมไป ถ้าเป็นครั้งที่3เนี่ย ผมจะหมดแรงนะครับ จะไม่สามารถจุดติดได้แน่ ครั้งนี้ถือเป็นครั้งสุดท้ายนะครับ ถ้าติดมันจะติดนะครับผม ถ้าไม่ติดก็อาจจะต้องเป็นวันพรุ่งนี้ที่จะต้องมาสีใหม่นะครับ มาครับ ลองดูกันนะครับ รอบที่2ไปครับ ค่อยๆก่อน ค่อยๆก่อนนะครับ ควันมาแล้วควันมาแล้วตะกล้องควันมาแล้ว ควันมาแล้วกล้อง ตะกล้องเห็นควันไหม
เห็น
แรงครับ นี่ติดแล้วครับคุณผู้ชม ค่อยๆใจเย็นนะครับ
การก่อไฟนั้นถือเป็นทักษะอย่างหนึ่งที่นักเดินป่าจะต้องศึกษาถึงวิธีการจุดไฟและก่อไฟ เมื่อได้ศึกษาถึงวิธีการก่อไฟและจุดไฟจนชำนาญแล้วนั้น การฝึกฝนปฏิบัติจริงก็สำคัญไม่แพ้กัน เพราะต่อให้คุณรู้และศึกษาวิธีการจุดไฟและก่อไฟดีแค่ไหน หากไม่เคยลงมือปฏิบัติฝึกฝนจริงแล้ว ทางทีมงานเปิดสมองส่องโลกกว้างเชื่อได้เลยว่าคุณจะไม่มีทางจุดไฟหรือก่อไฟในป่าติดได้อย่างแน่นอน การก่อไฟในป่านั้นถือเป็นสิ่งสำคัญอันดับต้นๆในการดำรงชีพในป่าไม่ว่าจะเป็นการหุงหาอาหาร หรือการให้ความอบอุ่นแก่ร่างกายในยามค่ำคืนอีกทั้งการก่อไฟนั้นจะช่วยป้องกันอันตรายจากสัตว์ป่าขนาดใหญ่ ที่ออกหากินในเวลากลางคืนได้ในระดับหนึ่ง และยังสามารถช่วยป้องกันหรือไล่สัตว์น่ารำคาญอย่างเช่นพวกแมลงหรือยุงได้ดีอีกด้วย นอกจากนี้แล้ว เมื่อคุณจำเป็นจะต้องพักค้างแรมอยู่ในป่าลึกหากในยามค่ำคืนมีกองไฟสักหนึ่งกองจะช่วยให้คุณรู้สึกปลอดภัยและอุ่นใจขึ้นมาในระดับหนึ่ง และถ้าหากคุณเดินป่าแล้วเกิดพลัดหลงหรือหลงป่าขึ้นการก่อไฟ และควบคุมไฟให้มีควันไฟจำนวนมาก จะเป็นการส่งสัญญาณทำให้การค้นหาพบเจอได้โดยง่ายและจะช่วยให้คุณรอดพ้นจากการหลงป่าได้โดยไม่ยากนัก ดังที่กล่าวมาข้างต้นคุณผู้ชมจะเห็นได้ว่าทักษะการจุดไฟในป่านั้นถือเป็นเรื่องสำคัญมากที่นักเดินป่าทุกคนจะต้องเรียนรู้และฝึกฝนปฏิบัติให้เกิดความชำนาญแก่นักเดินป่าเอง สำหรับคลิปวิดีโอต่อไปนั้น ทางทีมงานเปิดสมองส่องโลกกว้าง จะพาคุณผู้ชมไปรับชมการสาธิต การใช้ทักษะ การดำรงชีพในป่าแบบไหนอีกนั้น ฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานเปิดสมองส่องโลกกว้างด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนสำหรับคลิปวิดีโอใหม่ๆด้วยนะครับสำหรับวันนี้ทางทีมงานเปิดสมองส่องโลกกว้างต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า สวัสดีครับ